อาร์ บี ที วี รายการโทรทัศน์ออนไลน์ของพวกเรา ชาวราชินีบนขอนำเสนอ อาร์ บี Academy รายการกิจกรรมวิชาการแนว Edutainment ที่นำเสนอสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่ของพวกเรา กุลสตรีราชินีบน สี่จุดศูนย์ ติดตามชมได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง YouTube อาร์ บี ที วี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอุ่นทาราสารอด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ชื่อเล่นชื่อน้องน้ำอุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปันรพัฒน์จิราพงศ์ ชื่อเล่นชื่อน้องเกรซ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนในวันเปิดเทอมของโรงเรียนราชินีบนค่ะ
เราทั้งสองคนรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยค่ะ ที่จะได้มาเจอคุณครูและเพื่อนๆที่รักของเราทุกคน
ใช่แล้วค่ะ ต้องสนุกแน่ๆเลย ปิดเทอมไปตั้งหลายวันคิดถึงโรงเรียนมากๆ
และวันนี้เราจะพาทุกคนไปร่วมกิจกรรมต้อนรับเปิดเทอมใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับงาน
รับน้องโบแดง ใช่แล้วค่ะ และน้องโบแดงของพวกเรานั่นก็คือ น้องนักเรียนชั้นป หนึ่ง นั่นเองค่ะ
กิจกรรมจะน่ารักอบอุ่นสดใสแค่ไหนไปติดตามชมพร้อมกับพวกเราได้เลยค่ะ
เลย
ขณะนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ในหอประชุมวลัยอลงกรณ์กันแล้วนะคะน้ำอุ่น
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรับชมส่วนของพิธีที่จัดขึ้นในหอประชุมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
โรงเรียนราชินีบนก็ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วัตถุประสงค์ที่มาความสำคัญในการจัดงานครั้งนี้ กิจกรรมรับน้องโบแดง เป็นการประถมนิเทศนักเรียนป หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมาทำกิจกรรมร่วมกัน ปลูกฝังให้นักเรียนทำความรู้จักกัน ระหว่างเพื่อนๆ พี่ๆ สิ่งที่พวกพี่ๆ มุ่งปลูกฝังให้แก่น้องๆ มากที่สุดก็คือ การใช้ชีวิตในโรงเรียน อยู่กันอย่างพี่น้อง สามัคคีกัน และรักโรงเรียน โดยเฉพาะความรักโรงเรียน ถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะจะทำให้น้องป หนึ่ง เป็นเด็กดีไม่ทำลายชื่อเสียงของโรงเรียน เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียน และปรับตัวในการใช้ชีวิตที่โรงเรียน นอกจากนี้ยังปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณลักษณะของการเป็นกุลสตรีราชินีบน เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระราชปิตุจฉา เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร
ตอนนี้น้องๆโบแดงที่น่ารักของพวกเรากำลังทำอะไรคะเกส
ตอนนี้น้องๆโบแดงนะคะกำลังจะมาถวายสักการะพระรูปปั้น สมเด็จพระปิตุจฉา เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร หรือที่พวกเราชาวราชินีบนคุ้นเคยพระนามย่อว่า ทูลหม่อม ซึ่งพระองค์เป็นผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนราชินีบนของพวกเราแห่งนี้ค่ะน้ำอุ่น
ด้วยพระกรุณาของพระองค์ พวกเราชาวราชินีบนขอน้อมรำลึกและถวายสักการะแด่พระองค์ท่าน เป็นยังไงบ้างคะเกสกับกิจกรรมรับน้องโบแดง
เป็นกิจกรรมที่น่ารัก อบอุ่น สดใสมากๆเลยนะคะน้ำอุ่น
และที่สำคัญนะคะ ยังงดงามสมกับกุลสตรีราชินีบนมากเลยค่ะ รายการ อาร์ บี Academy อี พี นี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
รายการ อาร์ บี Academy ขอขอบคุณท่านผู้ชมรายการทุกท่าน สามารถติดตามพวกเราได้ทาง ไลน์ Official เพียงพิมพ์ค้นหาคำว่า แอท ราชินีบน underscore official หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้เลย แล้วพบกับ episode ต่อไปในสัปดาห์หน้ากับสาระดีๆของพวกเราชาวราชินีบน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย